แกะกล่องรอรีวิววันนี้มาแกะรองเท้าคู่นี้จากกล่อง Brooks นะครับ ขอบคุณ Brooks Thailand ด้วยที่ส่งมา มาดูกันซิว่าเขาส่งอะไรมาให้เรา สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งนะครับ เวลา Brooks ส่งรองเท้ามาให้เนี่ย ก็จะมีผูกโบน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ด้วยนะฮะ เปิดเลย ตื่นเต้นจังเลย เหมือนแกะของขวัญเลย อ่ะ เดี๋ยวพับวางไว้ก่อน วางไว้ตรงนี้นะครับ ดูกล่องเล็กนะ กล่องเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะครับ Brooks เปิดมาแล้ว Run Happy We run on science นะ Now you can too นี่ครับ เปิด โอ้ นี่ไง ว้าว ถ้ามาแบบนี้แปลว่าเป็นรองเท้า sample แน่นอนครับเพื่อนๆ Hyper Elite รุ่นที่ สี่ ครับ นี่ เราเห็นภาพกันเยอะนะ เห็นภาพต่างๆจากบนโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook นะครับ ของต่างประเทศ วันนี้ตัวจริงอยู่ในมือของผมแล้ว นี่จับขยี้ แข็งเหลือเกิน งอไม่ได้เลยนะครับ Hyper Elite รุ่นที่ สี่ ครับ อ่า นี่นะ ดี เอ็น เอ Flat In Nitrogen Injection อ่า หน้าผ้าบางนะครับ ดูกันประมาณนี้ ดูพื้นนิดนึง นี่ไง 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 Speed แผ่นคาร์บอน Speed Wow Plus Design in Seattle ว้าว เอาโซก็ให้มาน้อย เป็นรองเท้า Racing นะครับ โฟม ดี เอ็น เอ Flash Upper แบบบาง เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เราเปิดกล่องให้ดูกันคร่าวๆตรงนี้ก่อน เบอร์ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า ยู เอส น้ำหนักเท่าไหร่ เก้าจุดห้า ยู เอส น้ำหนักเท่าไหร่ อ่ะ ชั่งหน่อยสิ หยิบเครื่องชั่งน้ำหนักมาเลยนะเพื่อน เก้าจุดห้า ยู เอส Brooks Hyperion รุ่นที่ สี่ ครับ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัม Hyperion รุ่นที่ สี่ สองร้อยยี่สิบเก้า กรัม โอเค รีวิวเต็มๆ จะตามมาอีกครั้งนะครับ ไปละครับ